ต่อไปตอนที่ เจ็ดจุดสอง นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการหาโดเมนเลนจ์จากความสัมพันธ์แบบบอกเงื่อนไข อ่า อาจจะเป็นรูปแบบของเงื่อนไขของเราก็จะเป็นแบบค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์เนี่ยนะคะ ก็คือพอพอถอดค่าสมบูรณ์ออกมาแล้วมันต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ใช่ไหม แล้วก็เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนเราหาโดเมนอะเราเขียน y ในเทอม x แต่พอเราหาเลนจ์อะเราไม่ต้องเขียน x ในเทอม y นะคะ ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้เนาะ มันจะดูง่ายกว่า โอเคเนาะ อ่ะ มาดูกัน หาโดเมนนะคะ เขียน y ในเทอม x มันมาให้อยู่แล้ว ดังนั้นสบายเลย ดังนั้น x ตรงเนี้ยเอาอะไรมาใส่ก็ได้ในทุกจำนวนจริงเลยใช่ไหมคะ ก็ไปดูเงื่อนไขมันหน่อย อ่ะ มันไม่กำหนดแสดงว่าได้ทุกจำนวนจริง เอามาใส่ก็หาสามารถหาค่าของ y ได้ แต่พอมาอยู่ในเรื่องของการหาเลนจ์นะคะ การหาเลนจ์เนี่ย ปุ๊บ เราไม่ต้องย้ายข้าง x อะไรใดๆทั้งสิ้น โอเคไหมคะ เราดูที่ y เลย y ของเราเนี่ย เขาบอกเงื่อนไขมาว่าพอถอดค่าสมบูรณ์เนี่ยนะคะ รูปแบบของมันก็อยู่ในรูปแบบ a เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ b เห็นไหมนะคะ เห็นไหมฝั่งนี้เป็นค่าสมบูรณ์ ฝั่งนี้เป็นค่าใดค่าหนึ่งอ่ะนะ แล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ ตัวเนี้ยเนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ดังนั้นการตอบนะคะ จะไม่ได้ทุกจำนวนจริงแล้วนะ มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ปิดที่ศูนย์นะคะ จนไปถึง infinity นะ หรือ หรือ หรือเราจะเขียน range อีกแบบหนึ่งก็คือ range ก็คือ y เนาะ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเอง จบ ต่อมาถ้ามันมีแบบติ่งๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ทำยังไงนะคะ มาดูที่โดเมน โดเมนก็เหมือนเดิมนะคะ โดเมนเนี่ยมันต้องเขียน y ในเทอม x ใช่ไหม แล้วก็ต้องโฟกัสที่ x โดเมนต้องโฟกัสที่ x เนาะ x เนี่ยได้ทุกจำนวนเลยใช่ไหมคะ ได้ทุกจำนวนเลยที่มาใส่ปุ๊บแล้วหา y มันสามารถหาค่าได้ แต่เงื่อนไขของเรามันเป็น i คูณ i ดังนั้นคู่อันดับตัวแรกก็ต้องเป็นอยู่ใน i i คือจำนวนเต็ม เต็มลบเต็มบวกเต็มศูนย์ ถูกต้องไหมคู่อันดับตัวหลังก็ต้องอยู่ใน i ดังนั้นคู่อันดับตัวแรกมันคือโดเมน คู่อันดับตัวหลังมันคือ range ดังนั้น range ก็ต้องอยู่ใน i ดังนั้นเราจะเขียน r ไม่ได้นะคะ เราต้องอยู่ใน i งงไหมเนาะ เราก็ดูว่าเงื่อนไขของเขามีลึกกว่านั้นไปอีกไหม ถ้ามีเราก็เอามาใส่นะคะ เราจะเขียน r ไม่ได้นะ ต่อไปนะคะเราจะโฟกัสที่ y เลยไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในรูปแบบของ a เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ b เพราะว่ามันยังมีตัวเลขติ่งๆมานะคะ ต้องย้ายไปฝั่ง y ก่อนนะคะ จากบวกสามย้ายมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบสาม คราวนี้เราเขาบอกมาว่าฝั่งนี้เป็นก้อนก้อนหนึ่งเท่ากับค่าสมบูรณ์ใช่ไหมค่าสมบูรณ์ ดังนั้นเขาบอกว่าอันเนี้ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ครูก็เลยจับ อ่า y ลบสามมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้วก็ย้ายสามไปเป็น y มากกว่าหรือเท่ากับสามนั่นเองดังนั้นการเขียนเลนส์นะคะเท่ากับก็คือเอาสามด้วยก็คือปิดที่สามจนถึงมากกว่าก็คือสี่ ห้า หกไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะคะ เหมือนเดิมเลยเขียนได้สองแบบสองแบบนะคะ แบบนี้โอเคเนาะ ต่อมาในเรื่องของเลขยกกำลังเลขยกกำลังเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีเลขยกกำลังที่มันเป็นเลขยกกำลังคู่อย่างเช่นยกกำลังสอง สี่ หก แปดไปเรื่อยๆเนี่ยค่าของมันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ นะคะมากกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหม เสมอเลยด้วยอ่ะมาดูกัน มาหาโดเมน ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรมันเลย x เนี่ยเอาเลขอะไรมาใส่เนี่ยเอามาดูก่อนเอาเงื่อนไขมันไม่ใช่อย่างอื่นใช่ป่ะดังนั้นเอาใส่ r ได้เลยมาเอาอะไรมาใส่ก็สามารถหาค่าได้ดังนั้นโดเมนก็คือจำนวนจริงนั่นแหละ นะคะนะคะ จาก y เท่ากับ x ลบสามกำลังสองเราต้องทำให้อยู่ในรูปแบบของ x เท่ากับเท่าไหร่ใช่ป่ะ ดังนั้น เราก็ ใส่รากไปเลยเพราะว่าเราจะย้ายข้าง x ไม่ได้เพราะเลข x มันยังติดเลขชี้กำลังอยู่นะคะครูก็ใส่รากที่สองไปทั้งสองข้าง ตัวเนี้ยมันเหมือนกับการคูณ x ลบสามคูณกับ x ลบสามมันจะมีสองวงเล็บใช่ไหมดังนั้นพอถอดรากที่สองออกมามันก็จะได้ x ลบสาม นึกออกไหม นะคะ อย่างเช่น ห้ากำลังสองอย่างเงี้ยถอดรากที่สองออกมาได้ห้าอย่างเงี้ยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรากที่สองเหมือนเดิมย้ายลบไปให้มันอยู่ในรูปแบบของ x เท่ากับให้ได้นะมันลบอยู่เนาะย้ายมาก็จะเป็นบวกนะครูขอเขียนสลับฝั่งกัน แล้วต่อไปนะคะก็โฟกัสที่ y ใช่ไหมเลนส์ต้องดูที่ y พอเลนส์ดูที่ y y ก็ได้ทุกจำนวนเลยเอามาใส่มันก็สามารถหาค่า x ได้แต่ว่าแต่ว่า พอมันเป็นรากเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวในรากเนี่ยมันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะคะมันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ดังนั้นมันจะทุกจำนวนไม่ได้มันต้องเริ่มที่ศูนย์ก่อนจนถึง infinity เพราะมันมากกว่าใช่ไหม แล้วก็ปิดนะคะ อันนี้พอเข้าใจนะคะดังนั้นข้อจำกัดมีความสำคัญมากๆนะคะมีความสำคัญมากๆอ่ะที่ได้ก็คือ y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเอง เนาะ อ่ะโอเคต่อไปเรื่องของเลขยกกำลังอยู่ นะ เรื่องของเลขยกกำลังก็เหมือนเดิม y เท่ากับ x กำลังสองลบห้าตัวนี้ก็จะใส่อะไรไปก็ได้ เอาเงื่อนไขมันไม่มีก็ใส่ r จำนวนจริงได้ทุกจำนวนเลย ดังนั้นโดเมนก็เป็นจำนวนจริง โอเคไหมคะ ส่วน เลนส์ต้องอยู่ในเขียน x ในเทอม y ก่อน โอเคไหมเขียน x ในเทอม y ดังนั้นจาก y เท่ากับ x กำลังสองลบห้า นะคะ ก็ย้ายไปเลยค่ะ จากลบห้าย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นบวกห้าเป็น x กำลังสองครูอยากได้ x เฉยๆ ดังนั้นทำไงให้รากกำลังสองมันหายไปครูก็ใส่รากทั้งสองข้างถูกต้องไหม ถูกต้องป่ะครูใส่รากทั้งสองข้างเลย พอใส่รากปุ๊บรากที่สองของ x กำลังสองถอดมาได้ x แต่ตัวนี้ยังไม่ต้องถอด ซึ่งพอ x x เท่ากับรากที่สองของ y บวกห้าจำได้ไหมเรื่องของราก รากต้องระวังเรื่องตัวใน ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ดังนั้น y ของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบห้านั่นเอง เลนส์ของเราที่ได้ก็จะเป็นปิดลบห้าเพราะมีคำว่าเท่ากับเนาะจนถึง นะคะมากกว่ามันก็ต้องไปลบห้าลบสี่ใช่ไหมคำว่ามากกว่า ลบสามลบสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบไปเรื่อยๆจนถึง infinity เลยนะคะ เขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ y โดยที่ y เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับลบห้านั่นเอง จบ โอเคเนาะ